เพิ่นกำลังซ่อมไดอยู่ท่านผู้ชม ซ่อมแพอยู่ คลิปนี้ก็มาเบิ่ง นี่คณะกรรมการสถานีสูบน้ำ สูบน้ำก็มาซ่อมบำรุงเองท่านผู้ชม นี่ผู้เฝ้าแพ นี่ล่ะ เป็นนายสถานีเฝ้าน้ำ นี่แหละ อย่างเนี้ยมันผุท่านผู้ชมนี่ นี่แหละมันผุหม่องนี้ท่านผู้ชมเนี่ย มันผุหม่องนี้แล้วเนี่ย นี่ก็ตัวนอน นี่ตัวนอน นี่ตัวสำคัญด้วยกันนะท่านผู้ชมนี่ ถ้าแตกก็สูบบ่ได้นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ เอิ้นตัวนอน ท่อตัวนอน แพงพร้อมเด้ตัวนี้ บ่แม่นของถูกๆ เด้อท่านผู้ชม ท่อแรงอัด 40 บาร์พุ่นนี่ เพิ่นเอิ้น 40 บาร์ แรงอัด 40 บาร์ แรงอัด 40 บาร์ แรงอัด 40 บาร์
รู้ต้นทางนะ
40 บาร์ท่านผู้ชม
ช่างชาญ ช่างชาญ
เบิ่งซุ้มของไดท่านผู้ชม
สุดยอดเขา
นี่ไดอะ ไดใหญ่เด้พุ่น นี่ไดสูบน้ำเลย ไดใหญ่พุ่น ไดเป็นตันพุ่นละไปเนี่ย เออ น้ำเป็นตันท่านผู้ชม นี่ได ตัวนี้ก็สำคัญ สำคัญที่ไดนี่แหละท่านผู้ชมนี่
น้ำนี่น้ำก็เอา
นี่น้ำซีเด้อท่านผู้ชมนี่
บกน้ำไม่น้ำบก
น้ำซี น้ำซีน้ำมากกว่าเนี่ย
โอ้ มันบกมาหน่อยอาจารย์เนี่ย บกหน่อย
เออ บกแล้วสิ
ครับ
น้ำบกแล้ว
งวดก่อนนี่ขึ้นอยู่นั่นล่ะ
พี่อะ
ตัดนั่นน่ะ
เออ
ท่านได้ตัดท่อออก
น้ำซี
เอาไว้ถึงท่วมเหยียบท่วมนั่นพอดี
ฝนบ่ซ้ำมาอีกเนาะ
ครับ
ฝนบ่ซ้ำก็ลดเท่าแล้วน้ำซีอะ น้ำแดงท่านผู้ชม
ดูดลมดูดขึ้นมาเนี่ย
ดูดขึ้นมา นี่แหละแพสูบน้ำ แพสูบน้ำท่านผู้ชม นี่ นี่น้ำซี น้ำซี ท่อ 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 ท่อท่านผู้ชม นี่น้ำซี น้ำซีตัวไผ่ ไผ่ไหลลงมาเลยท่านผู้ชม นี่ต้องยกท่อขึ้น หักเบิดท่านผู้ชม ต้องเฮ็ดใหม่ ต้องเฮ็ดใหม่แล้วนี่ ต้องเทเสาใหม่ เทเสาใหม่ เทเสา เฮ็ดเสาใหม่ เมื่อไม้ค้ำหักแล้วท่านผู้ชม แล้วปูนแตก ต้องเฮ็ดเสาใหม่ ต้องเทฟุตติ้งใหม่ ต้องเทฟุตติ้งใหม่ท่านผู้ชม นี่น้ำซีเด้อ พี่น้ำซี นี่แหละไหลมาทางเหนือท่านผู้ชมพี่